สวัสดีครับเพื่อนๆในพบกับช่อง toonmett Channel วันนี้ตูนก็จะมาพูดถึงสิ่งที่ทุกคนในแบบ ไอ จี ตูนถามมาอย่างหนักมากว่าตูนรักษารอยสิวของตูนได้อย่างไง มีช่วงหนึ่งที่ตูนเป็นสิวเยอะมาก แล้วตูนได้ทำการกดสิวเองนะครับ จึงทำให้ตูนอ่ะมีรอยสิวที่แบบว่าเยอะมากๆเลยครับ จะเห็นได้ว่าตูนเป็นคนที่ มีรอยสิวเยอะมากๆ ซึ่งเป็นทั้งรอยดำและรอยแดงเลยนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้ตูนก็อาจจะมีเมคอัพบ้างนะครับ ปีนี้เป็นปีเป็นปีแรกที่ตูนมีสิวเยอะที่สุดในชีวิต แล้วก็ใช้เวลารักษากับสิวมากที่สุดในชีวิตเลยนะครับทุกคน ในชีวิตเกิดมา ยี่สิบสอง ปีนะครับทุกคน เป็นคนที่ไม่ค่อยมีสิว ถึงแม้ว่าเป็นสิวบีบออกมาแป๊บเดียวรอยก็จะหายครับ ปีนี้เป็นปีแรกที่ตูนรู้สึกว่ารอยสิวไม่หายสักทีแบบรอนานมากกว่าจะหาย ซึ่งแบบทำให้ตูนเครียดมากๆเลยครับ ต้นเหตุที่ตูนคิดว่าเป็นการคาดเดาของตูนนะครับว่าตอนแรกตูนคิดว่าตูนแพ้เครื่องสำอาง แต่ว่าได้ลองเลิกเครื่องสำอาง หรือแบบเราพยายามแต่งหน้าให้น้อยลง หรือเราเปลี่ยนเครื่องสำอาง มันก็ยังไม่หายนะทุกคนตูนก็มาเจอสาเหตุหลักของตูนที่ตูนทำให้เกิดสิวนะครับ นั่นก็คือแมสนะครับทุกคนการใส่แมสของเรานี้เริ่มมาตั้งแต่ช่วงที่ พี เอ็ม สองจุดห้า มันระบาดหนักๆมากเลยครับ เราจึงต้องเริ่มใส่แมสกันครับ ตูนก็ต้องเริ่มใส่แมสนะครับ เพราะว่าตูนเป็นคนที่แพ้ฝุ่น และส่วนแมสที่ตูนแพ้จะเป็นแมสจำพวกนี้นะครับทุกคน ใส่ทีไรสิวอุดตันขึ้นทั่วใบหน้าทุกครั้ง และสาเหตุที่ทำให้ตูนรู้ว่าตูนแพ้แมสชนิดนี้นะครับ ก็คือสิวที่ตูนขึ้นจะเป็นสิวที่เป็นอย่างนี้หมดเลย จะเป็นกรอบนี้นะครับทุกคน เป็นจุดแบบว่าจุดเล็กๆๆๆๆเป็นสิวอุดตันเลย เป็นสิวที่มันแบบอยู่ข้างในอ่ะเยอะมากๆ ส่องหน้ากับแสงแดด หรือว่าเราถ่ายรูปจะเห็นเป็นจุดๆๆๆๆๆถึงแม้ว่าเราจะใช้เมคอัพกบเท่าไหร่ มันก็รู้สึกไม่สบายใจใช่ไหมนั้นตูนก็เลยเริ่มกดสิวด้วยตัวเองนะครับ ก็ยิ่งกดมันก็ออกแล้วมันก็ ทิ้งรอยแผลจนเต็มทั่วใบหน้าของตูนเลยนะครับ ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะครับ ถ้าเกิดทุกคนเป็นแบบตูนตูนแนะนำว่าให้ไปหาหมอน่าจะดีกว่านะครับ พอเป็นรอยสิวเต็มหน้าแล้วก็ตูนนอยมาก ตูนนอยจนกระทั่งที่แบบว่าไม่กล้าที่จะหน้าสดออกไปไหน ไม่กล้าที่จะออกไปกับใบหน้าที่โทรมๆเพราะว่ารอยสิวมันหนักหนาสาหัสนอยเลยอะไปแบบว่าเป็นคนที่ไม่เคยมีสิวมาก่อน ต้องแต่งหน้าต้องเปลี่ยนรองพื้นจากรองพื้นที่ใช้รองพื้นบางๆ ใช้แค่ cushion บางๆ cushion La Mer cushion Estée ที่มันบางๆมันก็อยู่แล้วต้องมาใช้คอนซีลเลอร์ที่หนาขึ้นยิ่งโบกทับเข้าไปจนทำให้มันแบบอุดตันขึ้นเรื่อยๆอุดตันขึ้นเรื่อยๆร่วมกับการแพ้แมสเรื่อยๆมันเป็นสิ่งที่แบบว่าทรมานจิตใจตูนหนักมากช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาตูนได้เริ่มรักษาตัวเองจริงจังเนื่องจากปิดเทอมด้วยตูนก็กลับไปที่บ้านการแต่งหน้าก็น้อยลงได้ทำการซื้อ skincare มาตั้งแต่ต้นปีลองเยอะมากหมดไป สองสามหมื่นบาทเลยคนทั้ง Estee Lauder Advanced Night Repair Lancôme Clarins Double Wear ที่คนบอกว่าดีตูนกว้านซื้อมาหมดแล้วทุกคนแต่ว่า มันก็ยังไม่ถูกกับผิวหน้าไม่ตรงจุดหรืออะไรก็ไม่รู้ว่าทุกคนตูนหารีวิวดูรีวิว beauty blogger ทุกคนเขาก็บอกอันนี้ใช้แล้วโอ้ยสิวลดอันนี้ใช้แล้วแบบรอยดำลดลองหมดแล้วมันยังไม่ถึงขั้นที่เราพอใจสิวมันยังขึ้นอยู่พอมันเป็นช่วงปิดเทอมเราได้ลองอะไรใหม่ๆกลับไปบ้าน คุณแม่ตกใจหนักมากที่ลูกชายคนนี้สิวขึ้นหนักขนาดนี้นะครับนี่คือหน้าภาพช่วงที่มีสิวนะครับทุกคนจะเห็นว่ามันมีรอยทั้งหน้าโดยเฉพาะช่วงแก้มทั้งด้านซ้ายและด้านขวาทั้งรอยดำรอยแดงผ่านมา สองถึงสาม เดือนจนมาถึงตอนนี้เดือนตุลาคมนะครับทุกคนมันเปลี่ยนไปมากคือแบบว่าจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ว่าได้จากคนที่มีรอยเยอะขนาดนั้นจนเป็นคนที่หน้าแทบไม่มีรอยมีแต่รอยแดงรอยจางๆรอยที่แบบเล็กลงเป็นช่วงที่หน้าใสที่สุดของปีนี้แล้วเหลือแค่ยังมีรอยเล็กๆน้อยๆช่วงกรอบหน้าฝั่งนี้กับช่วงกรอบหน้าฝั่งนี้แล้วก็ตรงคอที่สิวชอบขึ้นตรงคอด้วยนะครับตูนถือได้ว่าตูนพอใจกับหน้าตอนนี้มากๆแล้วก็พอใจกับการที่สิวขึ้นน้อยๆซึ่งการที่ตูน สิวหายนี้มันมีจากหลายปัจจัยมากๆเลยครับซึ่งอาจจะเป็นที่ตูนดื่มน้ำมากขึ้นตัดเครื่องดื่มน้ำอัดลมไปกินชานมไข่มุกน้อยลงแล้วก็จะเป็นพวกการล้างหน้าที่สะอาดขึ้นจากเมื่อก่อนตูนล้างแค่ cleansing กับโฟมล้างหน้าตอนนี้ตูนก็มีทั้ง cleansing cleansing balm แล้วก็ล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าเสร็จแล้วก็จะต่อด้วยโทนเนอร์นะครับทุกคน step การล้างหน้าเป็นอีก step หนึ่งที่สำคัญมากถ้าเกิดใครอยากจะให้ตูนเล่าเรื่องการล้างหน้าที่ตูนใช้แล้วตูนคิดว่ามันสะอาดมากๆเดี๋ยวตูนจะมาทำให้นะครับเป็น routine เลยก็ได้ตูนก็ไม่ได้บอกว่าตูนเก่งหรือว่าทุกคนที่จะใช้ตามตูนแล้วจะหายนะแต่มันเป็นสิ่งที่ตูนอยากจะมาเล่าเป็นประสบการณ์ให้ทุกคนได้ฟังวันนี้ตูนจะมาพูดถึงสาม item ที่ตูนคิดว่ามันเด็ดมากในการรักษารอยสิวที่ทำให้จากหน้าจุดลายจุดของตูนกลายเป็นหน้าที่แบบเรียบเสมอรอยสิวรอยดำลดลงอย่างเห็นได้ชัดภายในระยะเวลา สองถึงสาม เดือนนะครับทุกคนเราจะมาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับทุกคนนั่นก็คือ เพียวริก้า Dragon Blood Scar Gel นะครับทุกคนซึ่งตัวนี้ก็ทุกคนก็น่าจะรู้จักมันเป็นตำนานของเจลแต้มสิวที่ทุกคนรีวิวกันเยอะมากตุนก็ซื้อตามบล็อกเกอร์ทั้งใน YouTube Twitter ซึ่งตุนก็ลองใช้แล้วก็อู้ ภายในสัปดาห์แรกมันก็รู้สึกว่าเอ้ยรอยสิวมันก็แอบจางลงช่วงแรกๆตูนใช้แต่สองอันนี้นะครับว่างตอนไหนก็ทาแบบเช้ากลางวันเย็นอ่ะคือตูนทาสามครั้งได้อ่ะช่วงหนึ่งตูนทาตัวนี้เป็นประจำเลยแล้วก็หยุดไปเพราะตูนคิดว่าเหมือนกับว่าหน้ามันดื้อหรืออะไรสักอย่างเนี่ยดีขึ้นระดับหนึ่งแต่มันไม่ได้ดีถึงขั้นแบบว่าหน้าใสแบบตอนนี้ตัวนี้มันมีสารสกัดที่ทำมาจาก Dragon Blood นะครับทุกคนที่ช่วยลดรอยสิวนะทุกคนอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ search อินเทอร์เน็ตนะครับตูนแบบไม่ได้รู้ ด้านข้อมูลเชิงลึกนะครับทุกคนซึ่งเนื้อของตัวนี้มันก็จะเป็นเจลเนื้อสีส้มๆเหลืองๆนะครับแล้วก็พอทาเข้าไปก็จะแบบซึมกับผิวได้อย่างรวดเร็วเลยนะตูนชอบเนื้อของมันนะเพราะมัน ทาแล้วรู้สึกว่าสบายหน้าไม่รู้สึกว่ามันแบบมีอะไรอยู่บนหน้าแล้วรู้สึกว่าทาซ้ำได้อะแล้วก็ตัวที่สองที่เริ่มใช้เลยนะครับช่วงที่ผ่านไปประมาณสักเดือนหนึ่งอะตูนก็รู้สึกว่ามันได้แค่นี้แหละเราต้องหาอะไรเพิ่มแล้วแหละ แล้วก็เป็นตัวนี้นะครับ Eucerin Pro Acne Solution เอ ไอ Matte Fluid นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่น้องตูนใช้ เพราะน้องตูนเป็นคนที่สิวเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ว่าน้องตูนก็หน้าดีขึ้นมาจากตัวนี้นะครับทุกคน น้องใน ไอ จี ตูนที่เป็นรุ่นน้องก็บอกว่าดีนะครับ เพราะตัวนี้เขาเคลมว่าลดรอยสิวภายใน เจ็ด วัน ก็ถือว่าถูกในระดับหนึ่งเลยแบบไม่ถึงขั้น สามพัน ไม่ถึงขั้น สี่พัน อะไรแบบเนี้ย ตัวนี้เป็นตัวที่แม่ตูนซื้อให้นะครับ เพราะแม่บอกแม่ทนไม่ไหวแล้วว่าเราแบบรอยสิวเยอะมากนะครับทุกคน ตอนแรกก็ไม่กล้าใช้เพราะว่าอ่านรีวิวในทั้ง Twitter ทั้งในพันทิปอะไรต่างๆบอกว่ามันจะดันสิว มันจะแบบทำให้สิวเราออกมาเยอะ แล้วมันจะหายอะไรเงี้ยตูนก็แอบกังวลนะครับ เราได้มาลองเปิดใจใช้ตูนไม่ได้รู้สึกว่ามีการดันสิวเกิดขึ้นบนใบหน้าของตูน ไอสิวที่มันเป็นอุดตันมันก็โผล่ออกมาทำให้เราสะกิดออกง่ายขึ้นหรือบีบออกง่ายขึ้นนะครับ จากที่เราต้องแบบเจาะแล้วแบบบีบออกมาแรงๆ แต่อันนี้คือแบบใช้มือเก่าๆมันก็หลุดออกมาแล้ว ซึ่งตูนไม่รู้ว่ามันเป็นจากตัวนี้หรือจากอีกตัวหนึ่งเพราะมันเป็นสิ่งที่ตูนใช้พร้อมๆกัน มันใช้มาควบคู่กันอะตัวนี้กับตัวไอตัวนี้ใช้มาเกือบประมาณสองเดือนละ ตัวนี้ใช้มาเกือบสองเดือนแล้วเหมือนกัน ก็คือแบบดีกลิ่นก็หอมใช้ง่าย ซึ่งตัวนี้ตูนจะใช้ตอนเช้านะครับ มันเป็น เอ ไอ Matte อะคือมันทำให้หน้าเรา matte อะเหมือนกับควบคุมความมันด้วย แล้วตูนก็รู้สึกว่ามันควบคุมความมันจริงๆ พอตอนเช้าเสร็จตูนล้างหน้าเสร็จใช่ไหมตูนก็จะใช้ตัวนี้ เสร็จแล้วก็จะแต่งหน้าทับได้ ก็ตัวนี้เขาเคลมมาว่าผลัดเซลล์ผิวลดสิวอุดตันฟื้นบำรุงผิวช่วยลดรอยดำรอยแดงแล้วก็ควบคุมความมันถึง แปด ชั่วโมง ตูนก็รู้สึกมันทำได้ตามคำเคลมเลยนะ ตูนก็ชอบมากๆ แล้วก็คิดว่าหมดแล้วซื้อต่อแน่ๆ แล้วก็มาถึงตัวที่ตูนคิดว่ามันเป็นตัวที่กู้หน้าตูนได้ดีที่สุด นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับทุกคนนหทัย Coffee Extract Supreme Antioxidant Serum with Vitamin C บวก Hyaluronic Acid นะครับทุกคน ตัวนี้คือแบบว่าเราไปเจอ Beauty Blogger ท่านหนึ่งเขาบอกว่ามันดีคือแบบเขาใช้แล้วแล้วแบบชอบอะไรแบบสุดท้ายตูนก็ไป follow ไอ จี ของแบรนด์นหทัยพอไปเปิด search ดูแบรนด์นหทัยปุ๊บตูนรู้สึกตูนชอบในพวกอินโฟกราฟิกของแบรนด์ที่เขาโพสต์ลงใน ไอ จี หรือในเฟซนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันดูสบายตาแล้วตูนเป็นสายแบบ media แล้วตูนก็ชอบอะไรที่มันดูแบบดูคิดมาในการโพสต์ใน ไอ จี อย่างเงี้ยแล้วตูนแบบชอบมากแล้วตูนก็เลย follow เขามาเรื่อยๆตูนก็แอบไปดูเขาไลฟ์ดูคนรีวิวดูรีวิวที่เขาปล่อยออกมาแล้วมันก็มีแบบบอกว่ามีคนใช้แล้วสิวผดลดลงมีคนใช้แล้วรอยสิวลดลงซึ่งตอนแรกตูนไม่คิดว่ามันจะดีบางทีมันก็ดูแบบโอ้ยเวอร์หรือเปล่าอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเพราะว่าคนที่เขาลงใน ไอ จี ก็แบบมันดูหายดูหายเร็วเวอร์มากอะไรแบบนี้จนเราตัดสินใจซื้อมาสิ่งหนึ่งที่ตัดสินใจยากก็คือมันราคาค่อนข้างสูงกับแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ไทยเนาะอันนี้ตูนซื้อมา ห้าสิบ มิลลิลิตร ราคา สองพัน บาทนะครับรวมค่าส่งพอใช้แล้วรู้สึกว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคามากๆมันมีส่วนผสมมากมายที่ตูนรู้สึกว่าแบบเออมันน่าจะเหมาะกับเราคนไปดูในใน ไอ จี ของแบรนด์ได้เลยนะครับว่ามันมีบอกอยู่ว่ามันมีส่วนผสมของอะไรบ้างตูนอ่านแล้วรู้สึกว่ามันอาจจะช่วยเราได้จริงๆเคลมเรื่องจุดด่างดำนิดนึงมีผลัดเซลล์ผิวสร้างเซลล์ผิวใหม่ตูนเป็นคนหนึ่งที่ใช้แล้วเห็นผลในเรื่องรอยดำอย่างชัดเจนเลยนะครับทุกคนมันเป็นเซรั่มตัวหนึ่งที่ใช้ยากมากๆเขาก็จะมีบอกว่าต้องใช้ยังไงคู่กับอะไรใช้กับอะไรไม่ได้ว่ามันอาจจะมีแบบ skincare บางตัวมันตีกับตัวนี้ไม่ทำให้ส่งผลเท่าที่ควรนะครับซึ่งตูนตัดปัญหาง่ายเลยตูนใช้ตัวนี้ตัวเดียวๆตอนกลางคืนเลยนะครับทุกคนตูนรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากคือไม่อยากจะอวยถามว่าเนื้อสัมผัสมันใช้ยากไหมซึ่งใช้ยากจริงๆก็คือเนื้อสัมผัสมันจะเหนียวมากๆเลยนะครับทุกคนมันจะเป็นเนื้อสัมผัสที่เกาะบนหน้าเราแบบเหมือนกับเราเคลือบหน้าไปเลยแล้วมันก็จะกลายเป็นสัมผัสเหนียวๆอยู่บนหน้าเราบางคนอาจก็อาจจะรู้สึกรำคาญนะครับแต่ว่าตูนไม่รู้สึกรำคาญเลยตูนรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นเกราะป้องกันให้ผิวเราอะส่วนตัวตูนก็คือไม่มีอาการแพ้ใดๆทั้งสิ้นเลยใครอยากได้ข้อมูลเต็มๆก็ไปลองดู beauty blogger ท่านอื่นที่ เขาแบบพูดถึงสรรพคุณของของตัวนี้นะครับมีคนพูดอยู่ประมาณหนึ่งเลยซึ่งตูนก็ไปดูจากเขามาเหมือนกันนะครับตัวตูนใช้ตูนเห็นผลแบบนี้นะครับทุกคนทุกคนตูนใช้จะหมดแล้วเนี่ยซึ่งตูนก็ได้ทำการสั่งไปแล้วอีกขวดนึงครับเพราะว่าตูนชอบจริงๆอ่ะเนื้อมันก็จะเป็นแบบนี้เลยแรกๆมันจะดูลื่นๆหน่อยแต่ว่าพอผ่านไปสักพักมันจะเหนียวมันจะเคลือบกับผิวเราแบบนี้เลยเป็นสีน้ำตาลบนหน้าเราหน้าเราก็จะออกน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงตูนให้มันเป็น skincare ตูนรู้สึกว่าใช้แล้วถูกชะตามากๆที่สุดตัวนึงแล้วก็เป็นตัวนึงที่เห็นผลมากสุดสำหรับตูนเลยนะครับนี่แหละครับ ก็เป็นสาม item ที่ตูนเอามาพูดวันนี้นะครับทำให้ตูนจากหน้าเป็นรอยสิว ที่เยอะมากจนกลายมาหน้าเป็นหน้าเรียบเนียนเหมือนตอนนี้นะครับทุกคนก็ถ้าเกิดใครอยากให้ตูนมาทำเป็นแบบอืมเขาเรียกว่า routine ป่าว่าตูนใช้ยังไงตั้งแต่เช้าตลอดเย็นตูนก็จะมาทำให้นะครับมันจะมีแบบการล้างหน้าที่ตูนรู้สึกว่าการล้างหน้าก็จำเป็นมันช่วยทำให้เรามีสิวลดลงการดื่มน้ำการออกกำลังกายก็มีส่วนนะครับอ่ะเดี๋ยวตูนจะมาเล่าตัวนี้นิดนึงสองตัวนี้นิดนึงจากที่ตูนบอกไปว่าตัวเนี้ยตูนจะใช้ตอนเช้าและตอนนี้ตูนจะใช้ตอนกลางคืนแล้วก็ตัวนี้มันไม่ได้เห็นผลแค่รอยสิวที่จางลงหรือว่าสิวที่ตูนกดแล้วมันเหมือนกับสมานแผลเร็วขึ้นนะครับตูนรู้สึกว่ารูขุมขนตูนกระชับขึ้นมากๆจากที่ปกติตูนจะเป็นรูขุมขนตรงจมูกกว้างนะครับรู้สึกว่ามันกระชับกระชับขึ้นแล้วรู้สึกว่าหน้าเราเนียนขึ้นเรื่องให้ความชุ่มชื้นตูนยังไม่แน่ใจเพราะว่าตูนก็ไม่ได้เป็นคนที่หน้าแห้งหรืออะไรแบบนี้ครับเพราะตูนเป็นคนที่หน้ามันมากๆเลยนะครับจากที่ใช้สองตัวนี้ไปประมาณสองเดือนแล้วตูนจะขึ้นภาพไปดูนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยก็คือหน้าเรียบเนียนจนพอใจแล้วก็คือแบบจะใช้ต่อไปและตูนคิดว่าในอนาคตมันก็จะดีขึ้นมากกว่านี้ตูนก็หวังว่าหน้าของตูนจะกลับมาเป็นดัง ก่อนที่ตูนจะมีสิวเยอะขนาดนี้นะครับทุกคน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ ก็อาจจะมีพูดอะไรติดขัดไปหรือไม่ก็อาจจะไม่เข้าใจก็ทักมาถามได้นะครับ และที่สำคัญตูนขอย้ำนิดนึงนะครับ อันนี้ไม่ได้มาเป็นการเล่าสรรพคุณของมันหรือมาบอกอธิบายให้ชัดเจนครับ อันนี้ก็คือเป็นการเล่าประสบการณ์การรักษาสิวของตูนในระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนของตูนนะครับ มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคน วันนี้ตูนก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
비슷한 것 같이 우린 뼛속까지 다름. 아이 창피하다가도 멍석 깔면.